สบายดี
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 สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวกะ ลงมือเฮ็ดจุ่มเพียให้สู่ครอบครัวกินเนาะมื้อนี้ จุ่มเพีย จุ่มเพียขมๆเลยพี่น้องนี่ก็คือแจ่วเพียเฮาเนาะนี่เฮ็ดเองกับมือเลยพี่น้องป๊าดโตแซ่บมากรสชาติแบบจัดจ้านเครื่องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเฮ็ดจุ่มนำแม่เนาะมื้อนี้
ตอนหลาย
น้องโตเกียวก็สิปรุงอันเครื่องจุ่มมาเลยเนาะปรุงน้ำจุ่มมาเลยใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ข่าซอยเนาะ
ๆข้าวเฮาก็ฮ้อนๆเนาะแม่เนาะ
อันนี้หอมแดง
ฮ้อน
ข้าวก็นึ่งใหม่ข้าวใหม่นึ่งใหม่อ๋อ
หอมแดงแล้วก็คะนอแป้งนัวเนาะแล้วก็ข้าวคั่วใส่ลงไปเลย
ๆอืมหอมขนาดเลยเนาะ
อืม หอมข้าวคั่วบัดนี้
หอมข้าวคั่วใส่กับแจ่วเพีย
ใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่งเนาะมาบัดนี้เราสิลงมือจุ่มกันเลยเนาะ
ใส่กับเพีย
เอาแบบจาน
ข้าวคั่วตำใหม่ๆเนาะน้องเนาะ
แม่นขาดบ่ได้สำคัญเลยพี่น้องนี่ผักขะแยงเนาะเอามาจุ่มเพียเฮา
โอ้
สวยเลยเนาะมา
หอมผักขนาดเลยเฮาสิเอาอัน
มา
วิทย์เป็น
ผักขะแยงลงไปก่อนเลยเนาะ
วิทย์เป็นว่ามันคือ
เฮาสิเอาผักขะแยงลงไปก่อนแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเพื่อให้น้ำแจ่วเพียเฮาเนี่ยหอมเนาะแม่ใส่ลงไปเลยผักเฮาก็สิมีผักบงเนาะมื้อนี้แล้วก็มีผักกาดผักกาดซ้อมเนาะแม่
ลวกมาละลวกลงไป
แล้วก็มีอันผักกะหล่ำขาวนี่ว่าผักกาดขาวเนาะโหระพาเห็ดเข็ม อันนี้ก็คือคันแทนาพันตับเนาะนี่พี่น้องนี่เฮาสิเอาลงไปจุ่มแบบนี้เลยคักๆโลดมื้อนี้
ใช่ชอบ
เฮาก็สิเอาผักลงเลยเนาะพี่น้องนี่ผักกาดซอมเฮาสิเอาลงไปต้มเลย
เดี๋ยวโทรซุกจะยายอันจานให้น้องลงก่อนเนาะ
มื้อนี้กา พาลูกออกมากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ <laughs>
นอกบ้านบรรยากาศดีลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
เออ ลมเย็นเย็นจะได้ขังคันโยไว้ มันพัดหน้าแห้งลมก็ได้ลมหลายแท้
ลมหนาวพัดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พัดดอกหญ้าปิวว้อยวอยเลย
พี่น้อง เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ต่างประเทศก็มากินน้ำสองสาวลาวเชโนเด้อ
เดี๋ยว
<laughs> จุ่ม
จุ่มเพียเนาะแม่
จุ่มเออจุ่ม
จุ่มแจ่วฮ้อนว่าซั่น
เจียวฮอตเจียวเพีย
เออภาษาไทยเอิ้นว่าจุ่มแจ่วฮ้อนเนาะพี่น้องภาษาลาวเอิ้นว่าจุ่มเพีย
แจ่วฮ้อน
ที่เพิ่นจุ่มใส่หม้อดินนะบ่
แม่นเฮาบ่มีหม้อดินเนาะเฮาก็เลยจุ่มใส่อันหม้ออันกระทะ เอิ้นหยังก็หม้อหม้อขางภาษาไทยเอิ้นว่ากระทะ
กระทะกระทะ สาวซุกก็เก็บเห็ดเข็มทองลงไปเลยเนาะ
ก็สิเอาผักลงไปก่อนเลยเนาะพี่น้องผักโหระพาของมักเลยเอาผักลงไปก่อน
โหระพาหอมๆเนาะใส่ลงไป ดับ
แล้วก็
ความคาว
ใส่ผักบงลงไปเนาะหอม
สาวซุกยันแจ่วบ่เผ็ดเนาะเลยเอาหมกเผ็ดดิบมากัดนำ
แจ่วเฮาแซ่บเด้อเผ็ดมื้อนี้ แม่จำหน่อยๆเด้อแจ่วอย่ามันเผ็ด
จำนิดหน่อยนะแม่
เป็นไดโน่
ผมอำลำ
ผมแซ่บเนาะจะซีมันก่อน
ถ้าแม่จะตั้งใส่ติบข้าวจานเจ้า
อืม แซ่บคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกัน ไปผักขะแยงเนาะ
มากินหลายๆคนจึงแซ่บเนาะพี่น้อง
โอ้ยมานั่งกินไทยหลายคนกินกันกันเนาะพี่น้องอีกทีเอ้ย
เฮาสิเอาอันลงไปจุ่มเลยเนาะพี่น้อง
เป็นแต่แซ่บอืมย่อ
มา มากินแบบ
จุ่มย่อละค่ะ
เอิ้น
อ้อมวงเลย
เอิ้นว่าญ้อแม่ว่าพี่น้องเนาะโตเกียวเว้าผิดเนาะ <laughs> เมื่อกี้นี้
สามสามสิบกีบนั่นล่ะพี่น้อง สามสิบกีบลาวเฮาแม่เพิ่นพามักพามักพาเอิ้นย่อเนาะย่อ ฝั่งไทยเป็นสามสิบกีบผ้าขี้ริ้วนั่นเอง
ถึงอยู่บ่แม่ยับเข้ามา
เจ้าก็ตักใส่จานให้แม่ล่ะ
อันนี้ตับหวานพี่น้องนี่ ตับหวานเนาะเสียลงไปจุ่มเลย
ตับหวาน หวานสมชื่ออยู่บ่เนาะ
อันนี้เป็นซีนเนาะซีนสดๆเลยลงไปจุ่มเลย
ซีนแผ่นบางๆเนาะ ซอยแบบบางๆลวกจุ่มลงไปแป๊บเดียวขึ้นเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิจ่อยเกินไปเนาะ ดังไฟผิงพร้อม
อากาศเย็นๆกินจุ่มนี้เข้ากันเลยพี่น้อง
ผิงไฟเลยเนาะแม่
แซ่บๆเลยเนาะมื้อนี้
แม่ยับเข้ามาอีก
ยับเข้ามาอีกแม่นี่ยับเข้ามานั่ง
เดี๋ยวสาวซุกจะตักเอาแจ่วกับป้าแจ่วกับคักๆพี่น้อง
ใส่เครื่องหลายๆพี่น้อง
เข้มข้นขนาดเลยเนาะเครื่องหลายๆข่าเนาะข่าหอมแดงกระเทียม
เผ็ด
จ้าโทษนี่ก็มาแม่ทางไหนก็บ่คักยับออกไปก่อน <laughs>
ๆให้แม่ซิมเหรอ
น้องโซนน้องโซนเฮา
ที่มาเบิ่ง
คือสิหนาวเลยมักมาอยู่ไกลเนาะ เดี๋ยวสาวซุกขอชิมเบิ่งน้ำซุปเพิ่นก่อน
ซีมนี่มันจะบ่ยากแม่
ตับแม่
เออ
อืม
ยอดเลย
อืมนัวสุดยอดนัวแซ่บขนาดเลย
แซ่บแซ่บ
นัวเพีย
แซ่บบ่แม่
อืมแซ่บคือว่า
พอสิจกข้าวเหนียวแล้วบัดนี้
อืม
แซ่บแฮง
อันนี้คือ
ข้าวกับฮ้อนฮ้อน ข้าวฮ้อนฮ้อนลูกชุบคนหนึ่งไม่ไหม้เลยเนี่ย
อันนี้คือสามสิบกีบพันตับเนาะพี่น้องพันตับพันหอมเนาะ ก็คักขนาดเนาะ สาวสุกหากะ สิได้อัน เห็นเนาะพี่น้องเนาะพันแบบนี้เนาะกินแบบสบายเลยเนาะ จุ่มลงไปแล้วขึ้นมาแบบกินเป็นคำแบบนี้เลย
แซ่บๆแบบนี้ต้องจ้ำข้าวเหนียวพี่น้องเจ้าเพียเฮาเนาะ
ควัน
ข้าวเหนียวกะฮ้อนๆเนาะแม่ข้าวนึ่งมากินนี่
อื
อืม
ม
ข้าวเหนียวกับฮ้อน
ข้าวแรงเฮาป้า
กินแช่อากาศหนาวทึกเลย
ทำไมเนาะเข้ากันขนาดเลย
อืม
อุ่นเลยเนาะแม่
เจ้าเพียแซ่บถูกใจขนาดเลย
ตำแจ่วเพียพี่น้องข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ
เพิ่นจะให้เราลองกินอันจุว่าซั่น
อืม
ซอยจุ
ซอยจุอืมอยากลองอยู่เนาะเฮายังบ่เคยกินเนื้อดิบจักเทื่อเนาะ
แม่น
อยากลองอยู่ อืม สาวซุกเกือบลืมเนาะ ค่ะพี่น้องขวเลย บ่แม่นตับเพิ่นหลุดลงไปแล้วบ่เนาะ โอ้ตับหลุดอีหลีเลยอยู่พี่ตับ อืม
สวยใหญ่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ใหญ่กว่าหมู่เลย
แม่อย่าจำหลายเด้อเดี๋ยวเผ็ด <laughs> แจ่วเพียเพิ่นแซ่บแฮงเนาะ
ย้ำน้อยๆเอาแม่
แจ่วเพียต้องเฮ็ดเข้มข้นพี่น้องเลย
อืม
ใช้เครื่องหลายๆแซ่บ อืม
อืมหอมข่าขนาดเลย หอมหัวข่าเนาะ ข่าขุดมาจากกอเฮาสดๆใหม่ๆหอมค่ะ
เอาตับกับซีนเอาไปจุ่มให้แม่ก่อน
อืม แม่พันแบบเป็นคำเลยบ่
เป็นคำกับจุ่มก่อนนะแม่เนาะ
เพิ่นกินซอยจุเพิ่นกินเป็นคำแบบนี้เนาะเพิ่นบ่จุ่มเนาะป้าเห็นเพิ่นกินแบบโอ้ยตาแซ่บขนาดเลยอืม
เป็นตาแซ่บเนาะแบบเพิ่นกินกับอันบีขมๆพี่น้องเอ้ย
รอบหน้าต้องลอง
พร้อมหน้าต้องลองเนาะ
อยากลองอยู่เนาะ
กล้ากินอยู่บ่ ซอยจุสด
คันแม่น เขาเจ้าอันขายอยู่ในบ้านเท่านี้ เฮาอาจสิกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะซอยจุเนาะเพราะว่ามันได้บีนำเนาะแม่เนาะเฮาซอยจุเฮากินจุนต้อง
ๆเอา
ได้บีนะ
กินแจ่วเพียใส่บีมันจังแซ่บอันนี้แบบเพิ่นบ่บ่ค่อยมีบีเนาะเพิ่นขายนะพี่น้อง
แล้วก็ได้เนื้อสดๆหั้นนะแบบ
แม่น
สะอาดปลอดภัยนะพี่น้องค่ะสดๆเฮาเลยเฮาเลยไปเอาเป็นพูดโลดหั้นนะพี่น้อง
ถ้าบุญบ้านเฮาพุ่นแหละซะ
อืม
อืมบุญเหาะบุญกองข้าว
บุญห่อข้าวบ่
บุญกองข้าว
ของข้าว
อืม
อืมแม่ก็อยากสดเหมือนพี่น้องเลย
ผมอำลำเลยแม่เอ้ย
ขมแม่แซ่บ ขมเพี้ย
อืมแซ่บขนาดเลย
อืม
เข้ากับบรรยากาศคัก
เอาเข้าอยู่บ่
อืม ผักกาดขาวเนาะสาวซุกมักผักกาดขาว แจ่วเพียก็แซ่บคักเนาะแม่เนาะ
ตับหวานๆพี่น้อง
ข้าวกับฮ้อน
ข้าวก็ฮ้อนมีแต่แนวฮ้อนๆ
หิงไฟ
บรรยากาศผัด
อากาศหนาวโอ้ย
หนาวๆ
ถูกต้องเลย
อืม
อันแคมป์
อืม
มื้อนี้นอนนอกบ้านมื้อนี้
ใส่โหระพาลงไปอีกพี่น้องหอมๆแซ่บ อือหือ
กินข้าวนอกบ้านนอนนอกบ้านบ่น้องน้อย
คันมีเต็นท์นี่นอนนอกบ้านแล้วเนาะหนู
<laughs> อืม
อืม
เสียดายบ่มีเต็นท์เนาะ
อืม
ฉันเลยกินข้าวแล้วก็กางเต็นท์นอนเลย <laughs> นอนกลางไร่นา เราบ่จำเป็นต้องไปลิ้นไกลเนาะ แบบเห็นเขาเจ้าถ่ายลงไปลิ้นแบบ แถวภูแถวแถวภูผาเนาะเพิ่นไปตั้งเต็นท์เนาะ
อืม
ตักขึ้นมาอีกเลย
แบบว่า
เอาแล้วไงแม่
ลงแล้วนี่
จุ่มให้แม่เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง
มันแตกเราจากนี่แม่
แม่เพิ่นหิวข้าวแล้ว <laughs> อืมหอมเพลียขนาดเลยเนาะหนุ่มน้อย
แซ่บค่ะขนาดนี้
ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ สุดยอดเลย
มันกินยามร้อนนี่บ่ไหว
แม่ต้องกินยามหนาวๆแบบนี้พี่น้องเย็นๆเนาะ
กินยำฮ้อนนี้เหือไหลไข่ย้อยเนาะ
แม่น
กินแล้วต้องกินกับบรรยากาศแบบนี้เนาะลมพัดเย็นเย็นบรรยากาศแบบเย็นๆหนาวๆ
อืม เอาลงไปเลยหลายๆเลยเนาะ
มาฮู้ว่าตอนแรกนี้สิอาบน้ำได้ได้อยู่บ่สาวสุกนี่เนาะ
สงสัยต้องได้ต้มน้ำอาบแล้วพี่น้องมื้อแลง
<laughs> ส่วนแม่เพิ่นแลเพิ่นอาบแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นอาบแล้วตั้งแต่สามโมงพุ่นแล้วเนาะ
โอเคตัวน้องชุกเฮ็ดชุกกินมันได้แซ่บ
แม่เป็นไง
กินไปน้ำจุไฟไปน้ำเนาะ <laughs> ให้ห่างกายเฮาอุ่นเนาะผิงไฟ
ข้าวเหนียวร้อนๆอืม
อืม ข้าวเหนียวใส่เนาะ
หอม หอมเพียหอมผักขะแยงพี่น้องเอ้ย
อืม
กินกลางทุ่งนาเนาะเว้ย
โตเกียวเพิ่นไปเก็บผักขะแยงมาใส่น้ำเนาะหอมหอม อืม ป้ากำลังผดคักเลยเนาะแม่ แม่เอาผักบ่แม่
ฮะ
<laughs>
ปลาซ้อมเหรอ
กัดซ้อมแม่เพิ่นมักเนาะโอ้ยกำลังสุกเลยแม่
ตับกะหวานค่ะค่ะตับพี่น้องเอ้ย
อืม ตับก็หวานหวานหวานจุ้ยๆ <laughs> ผักกาดซ้อมแม่แม่เพิ่นมักเนาะ
แม่เจ้าเคยกินซอยจุบ่
ซอยจุดิบๆแม่เคยกินแล้ว
เคยกินอยู่
บ่ข้าวบ่
ข้าว
บ่คาวเนาะ
อืมแต่ตอน
เราต้องเฮ็ดแจ่วเพียแบบขมๆเนาะแม่
ตอนมันมีโรคระบาดเนี่ยกินได้อยู่จนมีโรคระบาดกินชุก
แม่นเนาะแม่เนาะ
กินชุกกินห้อย
มีโรคระบาดแล้วเราบ่ค่อยกล้ากินดิบเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าเนื้อเพิ่นจะผ่านมือไผมาแน่เนาะ
อืม อืม
เวลาเพิ่นเอาไปขาย เราเลยต้องเอามากินผ่านความร้อนก่อนเนาะพี่น้องช่วงช่วงโรคระบาดแบบนี้เราควรกินแบบร้อนๆเนาะพี่น้องแล้วก็หมั่นล้างมือเนาะ เวลาไปข้างนอกมาก็ต้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าออกไวๆเนาะแล้วก็อาบน้ำ สระผม ไปข้างนอกก็เวลาจับเงินจับหยังก็ต้องฉีดสเปรย์นำเนาะสเปรย์แอลกอฮอล์
เออ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้โอ้ยเนาะแบบฉ่ำสิใช้เลย สเปรย์เฮา
ให้ได้บุญหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ให้ห่างไกลจากโรคจากภัยเนาะ
ฝากมาให้แม่ เพิ่นไปจะจ้างโรคภัยผัก จิ้วผักอย่างมาให้ซีดมือซีดอย่าง
อ่าลืมกินนั้นบ่นี่
เออ
ลืมกินคะน้าบ่ตัวนี้ คันแทน่าได้ตัวนี้นะย่อนำ
คันนาว่าซั่น
<laughs> น้องน้อยเพิ่นเหลียวหาคะน้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิลวกให้แม่ก่อน ลวกโดนกะเพิ่นสิอยู่นั้นเนาะเพิ่นสิจ่อยน้อยลงเนาะเพิ่นสิเฮ็ดให้หยาบเนาะ
แม่ตอนยังน้อยแขวแขวบ่ป่งเลยไปซนคันนาเนาะ
<laughs> สาวซุกเคยไปส้นคะน้าได้พี่น้องตอนนั้นสามสามสี่ปีแล้วแม่
ลูกชุกชาปีแก้บ่อลูกชุกค่ะ
เฮาก็ยังได้ซนแหม่
แม่เพิ่นบอกให้ไปส้นเนาะ
ซนคณา
กับเวลาลกแขวแล้วแขวนานป่งเนาะ
แม่น
แม่เพิ่นให้ไปแล่นแล่นแล้วก็เฮ็ดเอาหัวส้นคือควายแหละพี่น้อง ส้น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 คะน้า
ออกไว้ได้ตรงนาแก้คนอืม
แม่นบ่แม่
ออกไว้
เป็นอันแค่ค้ำแก้กลคล้ายๆแบบเฮาเว้าติดอ่างเนาะแม่
อืม
อืม
ติดอ่างแล้วเพิ่นก็ให้อัน
เอากบ
เอาเขียดมาต่อยปากกบเขียด
กบเขียดเนาะแม่เนาะ
อืม
สาวซุกเคยเว้าติดอ่างเด้อพี่น้องตอนยังน้อยติดอ่างแห้งเนาะแม่
อืม
สาวซุกยังจื้อได้อยู่ตอนนั้นเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดปีแหละสาวซุกเว้าติดอ่างเนาะแล้วเอื้อยกับอ้ายนะมักแบบล้อ
อืม
อืม
เลียนเนาะพี่น้องล้อเลียนให้สาวซุกหันโมโหเนาะโมโหอยากหายเนาะสาวซุกกำลังเว้าแบบว่าแม่แม่แม่อันอันอันแบบนี้นะแล้วอ้ายก็เฮ็ดเว้ามาเว้ามาแบบ มาเว้าตัดแล้วเราก็ต้องได้เริ่มใหม่นะพี่น้อง
อืม
ได้เริ่มคำเว้าใหม่เริ่มคำเว้าใหม่แล้วแหละอัน
ลืม
ลืมบางเทื่อก็แบบเมื่อยนะพี่น้องกลัวเฮาสิเว้าได้เนาะแม่ <laughs> สาวสุกหายหายหายอายอายกับเอื้อยเพิ่นแล้วแล้วแล้วต่อมาแม่เพิ่นเอาอันเขียดมาต่อยนะแม่เนาะ
เอาเขียดทรายมาต่อยปาก
เอาเขียดทรายมาต่อยปากให้เศร้าอันเว้าติดอ่างเนาะ
อืม
ต่อมาแล้วก็ไข่เนาะแม่ดีเลยเนาะ <laughs> ดีอีหลีพี่น้องตอนนั้นสาวสุกนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้าติดอ่างเนาะติดอันบ่แม่นติดแต่น้อยเนาะแม่ติดเป็นบางช่วงเนาะ
อืม
เฮาคือว่าเฮาติดช่วงช่วงช่วงระยะหนึ่งเนาะเฮาติดอ่างเนาะแม่
กำลังสามปี
อืมกำลังแบบเฮียนเว้าน่ะเนาะ
อืม
แล้วเว้าติดอ่างและบ้านนี้เราแม่เพิ่นเราไปเอาแนวมาต่อยบ่ซั้นแลติดอ่างอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าไปจังกะบ่ได้ล่ะเนาะเว้าแล้วเพิ่นก็มาเว้าตัดเว้าตัดแหละเอื้อยกับอ้ายนะเพิ่นแบบหยอกน้องหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็หยอก
ระหว่างนักเรียนสอบได้กับนักเรียนสอบตก อาจารย์สิฮักไผ
สอบได้
หักคนสอบได้บ่ตกยาว
อืมแม่น
หาทุกหักคนสอบตกเนาะ
เป็นหยังบัดนี้
เอ้าบ่เคยได้ยินบ่ว่าเพิ่นว่าว่ารักนะเด็กโง่
<laughs> สาวสุกเว้าถึกเนาะ
หลังนั้นเด็กโง่แสดงว่าคุณครูบ่มักคนฉลาด
เอ้าคันนั้นเพิ่นสิว่าว่ารักนะเด็กโง่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ต้องรักอืมคนสอบตกก่อนเนาะ
อืม
คนสอบตกเป็นคนที่แบบอืม
เฮ็ดมาเป็นปีสักถึงบ่ได้เนาะ
อืม
ใจจนล่ะ
<laughs> อิจฉากบเด้ขนาดฝนตกก็ยังมีคนไปหาเนาะน้องน้อย
โอ้ยเนาะอยากเป็นหอยขมเด้ ขนาดอันอยู่ในตุ่มคนยังไปหาพี่น้อง
<laughs> ยังไปงมหาเนาะ
คนยังไป อืม
ขนาดนี้อยู่ในตุ่มงมยากปานใดเขาเจ้ายังไปหาหั้นนะ
อืม เอาบ่
บัดสาวลาวเซโนผัดอยู่กลางป่าเนาะกลางป่าแท้ๆยังบ่มีคนมาเหลียวแลเลยเนาะพี่น้อง บัดกบกับหอยเพิ่นว่าฝนตกผัดคนไปหาทึดๆเนาะ
ตอนนี้ลมก็แห้งเนาะพี่น้องเฮาก็เริ่มอยากอิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ
อ้าว
อย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนี่ยเด้อ
สบายดี
สบายดี
นี่